ชายคนนี้ได้มาแชร์เทคนิคการล้วงกระเป๋าของมิจฉาชีพ โดยเหยื่อของเขาก็คือชายคนนี้เขาขโมยโทรศัพท์ไปได้ ตั้งแต่ยังไม่ได้คุยด้วยซ้ำเขาบอกกับชายคนนี้ว่า ตอนนี้เรากำลังถ่ายรายการเตือนภัยมิจฉาชีพอยู่ จะขอให้คุณมาร่วมด้วยได้ไหม เขาก็ตกลง เขาได้เช็คของที่ขโมยได้จากตัวเขา เมื่อโดนดึงความสนใจ โทรศัพท์ก็โดนขโมยไปอีกครั้ง เขาได้เอาใบมีดเล็กๆ ออกมาจากปากให้ดู เพื่อสาธิตการกรีดเพื่อขโมยของ ระหว่างนั้นก็แอบดึงซองแดงออกจากเสื้อของเขา เมื่อเขาได้พบว่าโทรศัพท์หายไปอีกครั้ง ชายคนนี้ก็คืนโทรศัพท์ให้ แต่ว่ามันไม่ใช่เครื่องของเขา ชายคนนี้เลยเปิดเสื้อให้ดูว่าของเขาคือเครื่องไหน เมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ชายคนนี้เป็นโจรหรือเปล่า เมื่อคืนทั้งโทรศัพท์และซองแดงให้แล้ว ก็งงว่าเอาไปตอนไหน ไม่เพียงเท่านั้น ชายคนนี้ยังบอกอีกว่ายังเหลืออีกอย่างหนึ่งนะที่หายไป นั่นก็คือผ้าพันคอที่ย้ายไปอยู่กับเพื่อนเขาตอนไหนก็ไม่รู้ และคุณเห็นหรือไม่ว่าเขาแอบเอาผ้าพันคอไปตอนไหน